มา สวัสดีครับ วันนี้ร้านโสธรศิลป์ จะนำเอาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมานำเสนอครับผม เกร็ดความรู้ที่ว่านี้ เพื่อให้พี่ๆน้องๆมีภูมิคุ้มกัน ในการดูหรือเช่า หลวงพ่อโสธร แปดสิบ ปีกรมตำรวจครับผม เออ น่าจะพอ ทำให้พี่ๆน้องๆได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับผม เมื่อวานมี ลูกค้า inbox มาถาม ส่งรูปมาให้ดูครับผม ว่าสององค์นี้แท้ไหม เออ สององค์นี้แท้ไหม ทางร้านยินดีตอบครับ ไม่ว่าจะขัดผลประโยชน์กับ ท่านที่ปล่อยก็ตาม ในเมื่อพระไม่แท้ก็ต้องบอกไม่แท้ครับผม ไม่อยากให้พี่ๆน้องๆเสียความเสียความรู้สึก เสียเงินไปฟรีๆครับผม ไม่แท้ก็บอกไม่แท้ครับ อ่า มาดูองค์ที่ ลูกค้าส่งมาให้ใน inbox ครับผม อ่า เป็นเนื้อทองคำครับ องค์นี้ครับ เห็นไหมฮะ ดูดูผิวเผินนี่ คล้ายของจริงมากครับผม แต่ผมดูแวบเดียวผมรู้เลยครับผม คือหน้าตาของหลวงพ่อยังไม่ใช่ครับผม รูปลักษณ์หน้าตารูปทรงยังไม่ใช่ครับ ดูด้วยตาเปล่ารู้เลยครับผม เออ มาดูด้านหลังครับ จริงๆแล้วก็มีความมีความคล้ายครับ มีความเหมือนของจริง เป็นงานจิวเวลรี่ที่ทำได้ดีมากครับผม แต่ก็ยังดูตาเปล่าออกครับผม ว่ายังไม่ใช่ อ่า เห็นไหมฮะ อันนี้เอามาเปรียบเทียบกับของจริงครับผม ดูในรูปครับ ทางซ้ายจะเป็น เป็นของแท้ครับ เป็นของทางร้านเองที่ปล่อยไปแล้วครับผม ขออนุญาตลูกค้าด้วยนะครับผม ขออนุญาตลูกค้าที่ซื้อไปแล้วด้วยครับผม อ่า นะ เอามา เอามาเปรียบเทียบกันเพื่อเป็นวิทยาทานครับผม จะได้มีความรู้ มีภูมิคุ้มกันครับผม เออ เห็นไหมฮะ องค์ องค์ทางซ้ายคือ พระแท้ครับผม ส่วนองค์ทางขวานี่ปลอมครับ สังเกตตรงไหนครับ คือดูรูป รูปลักษณ์รูปหน้าของหลวงพ่อนี่คนละเรื่องเลยครับ อ่า ต้องดูให้ขึ้นใจครับ จำให้ขึ้นใจ ใบหน้าของหลวงพ่อ แล้วถ้ามีพระปลอมมาให้ดู เราจะดูออกทันทีครับ ว่ารูปหน้าแบบนี้ไม่ใช่ เออ ดูเม็ดพระศกครับ ของจริงจะยังเป็นเม็ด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  ส่วนของปลอมนี่เรียบครับผม เออ ดูด้านหลังครับผม ด้านหลัง ทางซ้ายจะเป็นของแท้ครับผม ทางขวาจะเป็นของปลอม ดูผิวเผินก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่ครับ เออ ตาโล่ก็ยัง ยังทำได้มีความละเอียดใกล้เคียงกันครับผม แต่ของแท้จะดูละเอียดกว่าครับผม มี มีตาสิงชัดเจน มีฟันสิงชัดเจนครับผม อ่า ด้ามดาบจะเป็นตาหมากรุก คือมีรายละเอียดมากกว่าของปลอมครับผม ดูเม็ดว่าศกครับ จะเด้งๆของแท้ ส่วนของปลอมจะราบเรียบ รายละเอียดยังไม่ใช่ครับผม อืม เอาจุดจ่ายตังค์ไปเลยครับผม เออ คำแนะนำของทางร้านครับผม ถ้าอยากเช่า เนื้อทองคำ หาองค์ที่มีการ์ดครับผม หาองค์ที่มีการ์ด แน่นอนที่สุดครับ อาจจะจ่ายแพงขึ้นมานิดหน่อย แต่ได้ของแท้แน่นอนครับผม หาองค์ที่มีการ์ดครับผม เลข เลขใต้ฐานกับเลขการ์ดต้องตรงกันด้วยนะครับผม อ่า เลขใต้ฐานกับเลขการ์ดต้องตรงกันครับผม หาองค์ที่มีการ์ดครับ ปลอดภัยแน่นอนครับผม หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งคือจับชั่งน้ำหนักเลยครับผม ถ้าเป็น ถ้าเป็นทองคำพิมพ์ใหญ่ จะน้ำหนัก ยี่สิบสองจุดแปด กรัมครับผม บวกลบหนึ่งบวกลบสอง ไม่เกินนี้ครับผม บวกลบนิดหน่อย จะอยู่ในราว ยี่สิบสองจุดแปด กรัม หรือว่าทอง หนึ่งบาทครึ่งครับผม หนึ่งบาทครึ่ง เออ ยี่สิบสองจุดแปด กรัมนะฮะ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ทั้งเนื้อ เนื้อทองคำพ่นทราย แล้วก็เนื้อทองคำขัดเงาพิมพ์ใหญ่ครับผม ยี่สิบสองจุดแปด กรัม เออ แต่ถ้าเป็น เนื้อทองคำขัดเงาพิมพ์เล็ก กับเนื้อทองคำพ่นทรายพิมพ์เล็ก จะน้ำหนัก สิบห้าจุดสอง กรัมครับผม บวกลบนิดหน่อย บวกลบหนึ่ง บวกลบสอง นิดหน่อยครับผม เออ จับชั่งน้ำหนักเลยครับผม แน่นอนอันนี้ ถ้ามันน้ำหนักโดดไปมาก เกินไปมาก หรือน้อยไปมาก อันนี้ไม่ใช่ครับผม อันนี้ของปลอม อ่า จับชั่งน้ำหนักเลยครับ อ่า ส่วนอีก อีกองค์หนึ่งลูกค้าส่งรูปมาเหมือนกันครับผม อ่า ตามรูปครับ เป็นเนื้อเงินพ่นทราย ดูผิวเผินก็ สวยครับ ดูผิวเผินก็ดูแท้ครับ อ่า ท่านท่านหน้า ทั้งด้านหลัง เอามาติดใจตรงคำตรงโล่ตำรวจครับผม รายละเอียดยังไม่ใช่ ยังไม่มีรายละเอียด ที่ผมเคยบอกไปอยู่เสมอครับว่า โล่ตำรวจต้องมีรายละเอียดครับ ต้องมีตาสิง ต้องมีฟัน ต้องมีรายละเอียด ถ้ายับยุยี่แบบนี้ อันนี้ของปลอมครับผม อ่า โล่ตำรวจต้องมีรายละเอียดนะครับผม เออ อันนี้มาดูใต้ฐานครับ อันนี้ชัดเจนเลยครับผม ชัดเจนเลยครับ พลิกมาดูใต้ฐานนี่ชัดเจนมากครับ ชัดเจนตรงไหน ตรงของปลอมมันจะมีรอยตะไบครับผม ของจริงไม่มีรอยตะไบนะครับผม ของจริงไม่มีรอยตะไบ เออ แต่แปลกตรงที่ว่าฟอนต์นี่ ฟอนต์นี่เหมือนกัน เหมือนกับของจริงมากครับผม ฟอนต์ ฟอนต์ตัวเลข กับฟอนต์ประวัติศาสตร์ตำรวจครับผม ฟอนต์เดียวกับของจริงครับ เส้นใต้เลขไทย ก็ไม่ขาดครับ อ่า มีความเป็นของจริง มีความคล้ายของจริง แต่ มีรอยตะไบครับผม อันนี้ไม่ใช่ครับผม อันนี้คือของปลอม ของจริงจะไม่มีรอยตะไบครับผม อ่า เอา เอาพระปลอมมาเปรียบเทียบกับพระจริงเลยครับผม เอาพระจริงที่ของทางร้านนะครับผม ที่มัน เป็น มีความคล้ายกันครับผม เอามาเปรียบเทียบกันให้ ให้ดูให้เห็นชัดเจนครับผม อ่า ดูรูปครับ เห็นไหมฮะ ทางขวาเป็นรูปพระจริงรูปพระจริงของทางร้านครับผม เป็นเนื้อเงินพ่นทรายเหมือนกัน เนื้อเงินพ่นทรายก็ต้องมีความ มีความเป็นทรายแหละครับพูดกันตรงๆไม่ใช่ของปลอมที่ไม่มีทราย แล้วดูแบบ ไม่มีรายละเอียดครับผม ดูของจริงครับ อ่ามีเป็นเม็ดทรายหยาบๆเห็นไหมฮะ ประกายเป็นประกายสวยงามครับ ต่างกันครับเห็นไหมฮะ อ่าดูด้านดูด้านหลังครับผม ด้านหลัง ชัดเจนครับโล่ตำรวจ รายละเอียดของโล่ตำรวจยังต่างกันครับผมต่างกันเยอะมากครับผม เออ เห็นไหมฮะ ถ้าดูผิวเผินก็อาจจะ อาจจะตกหลุมพรางได้นะครับผม สำหรับนักสะสมมือใหม่ๆ ต้องดูครับโล่ตำรวจต้องมีความ มีความชัดมีรายละเอียด ดูใต้ฐานครับผม ชัดเจนครับใต้ฐาน ของจริงจะไม่มีรอยตะไบนะครับผมเห็นไหม ของจริงจะไม่มีรอยตะไบ เออ อ่า ประมาณนี้ครับมาดูของจริงนะครับ มาดูพระจริงนะครับ อ่ามาดูที่ เนื้อเงินพ่นทรายหน่อยครับผมอันนี้คือของจริง เห็นไหมฮะ รายละเอียด ชัดเจน มีความเป็น เม็ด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 ของทรายที่พ่น เออเนื้อเงินพ่นทราย เห็นไหมฮะ ตรงนี้มีเส้นคอสวยงามครับผม อืม เห็นไหมฮะ เออ องค์นี้อยู่ทางร้านนานไปแล้วครับ ถ้าลูกค้าสนใจ รับไปบูชาได้นะครับผมติดต่อทางร้านได้ครับผม อืมเป็นเม็ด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 ครับ พ่นทราย เห็นไหมฮะของแท้ ดูเส้นคอครับ อืม ดูเม็ดพระศกครับ มีความเป็นเม็ดของทรายครับ นี่ครับเนื้อเงินพ่นทราย ดู ดูตาโล่ตำรวจครับผมยังมีรายละเอียดครับแม้จะเป็น แม้จะเป็นเนื้อเงินพ่นทรายครับรายละเอียดก็ยังยังดูออกครับผม เออ อันนี้ไม่เห็นตัวเลขท้ายครับผมเพราะว่าเลี่ยมไว้ครับ นะครับของจริง ถ้าลูกค้าสนใจ inbox ติดต่อทางร้านได้ครับผมองค์นี้ เป็นองค์ที่สวยองค์เลยครับผมเนื้อเงินพ่นทราย ดูเส้นคอครับ เออ นี่มาดู มาดูเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่ครับผมเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่ เออ ดูของจริงนะครับ เห็นไหมฮะ จำใบหน้าของหลวงพ่อให้ชัดเจนครับ จำให้ขึ้นใจ จำใบหน้าของหลวงพ่อให้ขึ้นใจครับ เวลาไปเห็นที่ไหนก็จำได้แล้วครับผม ตรงนี้เป็นเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่ขัดเงา น้ำหนัก ยี่สิบสองจุดแปด ครับ เออ มีการ์ดครับผม มีการ์ด มีการ์ด แนะนำครับ เวลา จะหาเช่าพระทองคำต้องมีการ์ดนะครับผม แนะนำ สำคัญเลยครับผม อืม เออ องค์นี้เลี่ยมทองร้านแม่ซิวเตียนครับ ไม่ได้มาอวยร้านนะครับ แต่บอกเลยว่าร้านนี้ ทำดีครับ งานกรอบพระทำดีครับผม เปลี่ยนกรอบพลาสติกพระไม่เป็นรอยครับ แนะนำครับร้านนี้ ไม่ได้อวยครับผม ไม่ได้มาโปรโมทด้วยครับผม ไม่ได้มาโปรโมทร้านด้วยครับผม ถ้าใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนกรอบพระ เปลี่ยนพลาสติก แล้วพระไม่เป็นรอย แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้านแม่ซิวเตียน ครับผม โอเคนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหน ที่มีพระโสธร แปดสิบ ปีกรมตำรวจ แล้วอยากเปลี่ยนเป็นเงินสด สแกนลายด้านข้างนี้ครับผม สแกนลายด้านข้าง เสร็จแล้วถ่ายรูปพระส่งมาครับ เดี๋ยวทางเราตีราคาให้ครับผม ให้ราคาจนกว่าคุณจะพอใจครับผม เออ แล้วนั่นแน่ซื้อขายกันครับผม สุดท้ายฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดติดตามให้กับทางร้านด้วยครับผม กดติดตามด้านล่างนี้ครับผม เพื่อที่ทางร้านจะได้นำเอาเก็บความรู้ดีๆแบบนี้ หรือนำเอาพระ มาแบ่งปันกันครับผม เออฝากกดติดตามด้วยครับ ด้านล่างนี้ครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม